สมเด็จพระชัยราชาธิราช กษัตริย์นักรบแห่งอยุธยา และปริศนาการสวรรคต ก็เพราะสมเด็จพระชัยราชาธิราชนั้นน่ะนอกจากจะเป็นหนึ่งในกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ ก็ยังทรงเป็นตัวแปรสำคัญครับ ที่มีบทบาทอยู่ในเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในหลายมิติครับ โดยมีเหตุการณ์การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นการลอบวางยา โดยท้าวศรีสุดาจันทร์ ซึ่งเป็นตัวละครหลักในเรื่องราวนี้อีกคนหนึ่งครับ เรื่องนี้ถูกพูดถึงและก็ตีความพัฒนาไปเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์แนวนวนิยายนะครับ ที่ถูกผลิตซ้ำในหลายๆสื่อครับ ทั้งภาพยนตร์ละครและก็ซีรีส์จนกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็น่าหาความจริงดูครับ วันนี้ผมจะเอาข้อมูลและก็บทวิเคราะห์ ปริศนาการสวรรคตของสมเด็จพระชัยราชาธิราช และการมีส่วนในเหตุการณ์ปริศนานี้ของท้าวศรีสุดาจันทร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เผื่อว่าจะทำให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ในหลายแง่มุมของเรื่องราวในคราวนั้นครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้จากหลากหลายที่นะครับ รวมไปถึงบทความของคุณธนกฤษก้องเวหานะครับ และก็ของคุณประดิวลดาบวรศักดิ์รวมถึงของนายแพทย์เอกชัยโควาวิสารัตน์ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ สมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 13 แห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ ทรงครองราชสมบัติอยู่ระหว่างพุทธศักราช 2077 ถึง 2089 ครับ ก็เกือบๆจะ 500 ปีอยู่แล้วล่ะครับ ทรงเป็นกษัตริย์นักรบครับ ผู้ทำศึกสงครามเพื่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร และก็การขยายพระราชอำนาจอยู่บ่อยครั้งทีเดียวครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงมีพระอธิบายพระราชประวัติของพระชัยราชาเนี่ยมีความโดยสรุปราวๆนี้ครับ บอกว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยเป็นเชื้อวงศ์ของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ซึ่งพระนามว่าพระชัยราชาเนี่ยสื่อได้ว่าเป็นเจ้านายชั้นสูงแน่ๆครับ ก็คือเป็นเจ้านายชั้นเดียวกับพระบรมราชา พระอินทราชา และก็คงเป็นลูกเธอของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ที่เกิดแต่พระสนมครับ ก่อนที่พระชัยราชาจะได้ราชสมบัติเนี่ยพระองค์เนี่ยเป็นเจ้าครองเมืองพิษณุโลกนะครับ และก็เมื่อได้ราชสมบัติแล้วเนี่ยก็ทำสงครามข้างเหนือกับพม่าแล้วก็เมืองเชียงใหม่หลายครั้งครับ ทำศึกคราวใดก็เอากองทัพหัวเมืองเหนือก็คือพิษณุโลกกับสุโขทัยเนี่ยเป็นกองทัพหน้าเสมอครับเพราะว่าทรงชำนาญการราชการฝ่ายหัวเมืองเหนือนะครับด้วยเคยทรงปกครองมาก่อนแล้วนะครับ ในเรื่องทายาทเนี่ยไม่ปรากฏหลักฐานว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยมีพระมเหสีหรือไม่นะครับ แต่ที่แน่ๆคือพระองค์เนี่ยไม่มีพระราชโอรสกับพระมเหสีครับไม่ว่าพระองค์จะมีพระมเหสีหรือไม่ก็ตามนะครับ หรือบางทีพระมเหสีของพระองค์เนี่ยอาจจะทิวงคตไปซะก่อนครับ ก็จึงปรากฏเพียงว่ามีพระเจ้าลูกเธอสองพระองค์ที่เกิดด้วยท้าวศรีสุดาจันทร์นะครับพระสนมเอกอันมีบรรดาศักดิ์เป็นแม่หยัวเมืองตามกฎมนเทียนบานครับ พระโอรสสองพระองค์ก็คือพระยอดฟ้ากับพระศรีสินครับ สมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยทรงมีน้องยาเธอต่างพระมารดาพระองค์หนึ่งก็คือพระเทียนราชานะครับผู้ที่ภายหลังก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติอยุธยาทรงพระนามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดินั่นแหละครับ สงครามศึกเชียงไกรเชียงกรานกบฏพระยานารายณ์และก็การรุกรานเขมรเมื่อราวๆปี 2042 หลังจากที่พระราชบิดาก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่2สวรรคตลงเนี่ย สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4ก็คือสมเด็จหน่อพุทธางกูรนะครับพระเชษฐาต่างพระมารดาของพระชัยราชาเนี่ยก็เสด็จขึ้นครองราชย์ครับเมื่อ 2072 ถึง 2076 ครับ ต่อมาเนี่ยสมเด็จพระรัฐาธิราชพระราชโอรสของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4ก็เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อครับ แต่ว่าครองราชย์ได้แค่5เดือนเศษสมเด็จพระชัยราชาก็ทรงชิงราชสมบัติและก็สำเร็จโทษสมเด็จพระรัฐาธิราชครับ สมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนได้35พรรษานะครับ เหตุการณ์สำคัญหลังจากนั้นก็คือมีกบฏของพระยานารายณ์ที่เมืองกำแพงเพชรครับ แต่พระองค์เนี่ยสามารถปราบปรามลงได้ครับพระยานารายณ์ก็ถูกจับและก็ประหารชีวิตเมื่อปีพ.ศ. 2081 ครับ ก่อนหน้านั้นไม่นานเนี่ยพระองค์เพิ่งเสด็จยกทัพไปขับไล่พม่าที่เมืองเชียงไกรเชียงกรานนะครับเมืองที่เราคุ้นชื่อก็คือเมืองเชียงไกรเชียงกรานในปัจจุบันคือเมืองอัตรันนะครับอยู่ใกล้ๆกับมะละแหม่งในประเทศเมียนมาครับ ความในพงศาวดารเนี่ยเล่าเรื่องสงครามครั้งนั้นว่าศักราช880 ปีขานสำริดศก แรกให้พูนดินวัดชีเชิงถึงเดือน11เสด็จไปเชียงไกรเชียงกรานถึงเดือน4ขึ้น9ค่ำเพลาประมาณยามหนึ่งเกิดลมพายุพัดหนักคอเรืออ้อมแก้วแสนเมืองนั้นหักเรือไกรแก้วนั้นหักแตกอันหนึ่งเมื่อเสด็จมาแต่เมืองกำแพงเพชรนั้นพระยานารายณ์เป็นกบฏให้กุมเอาพระยานารายณ์ฆ่าเสียเมืองกำแพงเพชร ศึกเมืองเชียงไกรเชียงกรานเนี่ยถูกนับว่าเป็นสงครามไทยกับพม่าครั้งแรกครับ เมื่อพระเจ้าตะเบงชเวตี้แห่งราชวงศ์ตองอูของฝั่งพม่าเนี่ยขยายอำนาจลงใต้ครับเพื่อปราบอาณาจักรมอญแห่งหงสาวดีครับ พวกมอญก็หลบหนีมายังเมืองเชียงกรานนะครับซึ่งเมืองเชียงกรานเนี่ยอยู่ใต้อิทธิพลของอยุธยาครับ เมื่อฝ่ายพม่าติดตามลงมาก็เลยปะทะกันกับฝ่ายอยุธยาครับที่สมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยเสด็จนำทัพไปรับศึกเองครับที่เชียงไกรเชียงกรานเนี่ยพร้อมกับทหารอาสาซึ่งเป็นนักรบรับจ้างชาวโปรตุเกสจำนวน120คนนะครับติดตามร่วมทัพไปด้วยครับและก็สามารถขับไล่กองทัพพม่าให้ถอยกลับออกไปได้ครับ หลังจากเสร็จศึกพม่าและก็กบฏพญานารายณ์2ปีก็คือราวๆปี 2083 เนี่ยอยุธยาก็ได้ส่งกองทัพไปตีกัมพูชาครับ ขณะนั้นราชธานีอยู่ที่กรุงละแวกนะครับมีกษัตริย์ก็คือพระเจ้าจันทราชาหรือว่านักองค์จันทร์ครับผู้ที่เคยได้รับการชุบเลี้ยงที่กรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะกลับไปครองกัมพูชานะครับ แต่ครั้งนั้นฝ่ายอยุธยาพ่ายแพ้นะครับถูกจับเป็นเชลยเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นก็เลยไม่ปรากฏว่ามีการรุกรานกัมพูชาอีกในสมัยของพระองค์ครับ หันไปทางด้านเหนือเนี่ยสมเด็จพระชัยราชาธิราชทรงมุ่งมั่นในการทำสงครามกับอาณาจักรฝ่ายเหนือหรือว่าล้านนานะครับซึ่งมีความยุ่งยากภายในจากการแย่งชิงราชสมบัติครับ พระองค์ก็จึงเสด็จนำทัพโดยมีพระยาพิษณุโลกเป็นแม่ทัพไปตีเชียงใหม่ครั้งแรกเมื่อปี 2088 ครับแต่ว่าไม่สำเร็จ ครั้งนั้นในพงศาวดารบันทึกเอาไว้นะครับบอกว่าศักราช 887 ปีระกาสัปตศกวันพฤหัสบดีเดือน 7 ขึ้น 4 ค่ำ สมเด็จพระชัยราชาธิราชเสด็จไปเมืองเชียงใหม่ ให้พระยาพิษณุโลกเป็นแม่ทัพ ยกพลออกตั้งทัพชัยตำบลบางบานวันเสาร์เดือน 7 ขึ้น 14 ค่ำจึงยกทัพหลวงจากที่ทัพชัยไปถึงเมืองกำแพงเพชร วันอาทิตย์เดือน 7 ขึ้น 14 ค่ำยกทัพไปตั้งเมืองเชียงทองแล้วยกไปถึงเมืองเชียงใหม่ ครั้นณวันอาทิตย์เดือน 9 ขึ้น 4 ค่ำเสด็จยกพยุหยาตราทัพหลวงกลับคืนยังพระนครศรีอยุธยา แต่อย่างไรก็ตามครับในปลายปี 2089 พระองค์ก็เสด็จนำทัพไปตีเชียงใหม่อีกครั้งครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยสามารถตีได้ทั้งเมืองลำพูนและก็เชียงใหม่ครับ แล้วก็ทรงพระสุบินก็คือฝันมีนิมิตอุบาทครับจึงได้เสด็จกลับกรุงศรีอยุธยา พงศาวดารเล่าเรื่องนี้เอาไว้ว่าศักราช 888 ปีจออัฐศกณวันอาทิตย์เดือนยี่ขึ้น 11 ค่ำสมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้าเสด็จยกพยุหยาตราทัพไปยังเมืองเชียงใหม่ ดำรัสให้พระยาพิษณุโลกถือพล 20,000 เป็นกองหน้า เสด็จยกพยุหยาตรารอนแรมไปโดยระยะทาง 12 วันถึงเมืองกำแพงเพชร เสด็จประทับแรมอยู่ 15 วัน ครั้นณวันพฤหัสบดีเดือน 3 ขึ้น 6 ค่ำเสด็จตั้งทัพชัยถึงวันเสาร์เดือน 3 ขึ้น 8 ค่ำจึงยกทัพหลวงเสด็จจากที่นั่นครั้นณวันอังคารเดือน 4 ขึ้น 3 ค่ำได้เมืองลำพูนชัย ถึงณวันจันทร์เดือน 4 ขึ้น 9 ค่ำได้เมืองเชียงใหม่ณวันศุกร์เดือน 4 ขึ้น 13 ค่ำบังเกิดอุบาทมีนิมิตเห็นโลหิตตกอยู่ณประตูบ้านและเรือนชนทั้งปวงในเมืองนอกเมืองทุกตำบล ครั้นณวันจันทร์เดือน 4 แรม 15 ค่ำเสด็จยกพยุหยาตราทัพหลวงจากเมืองเชียงใหม่มาอย่างพระนครศรีอยุธยา เหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งครับแล้วก็เป็นผลต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ให้เราท่านๆเนี่ยซึ่งผมว่าเราจะคุ้นเคยกับสิ่งที่เป็นผลจากคราวนั้นมากๆก็คือเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ครับซึ่งทำให้เกิดการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ วันพุธเดือน 3 ขึ้น 4 ค่ำเกิดเพลิงไหม้พระนครแต่ท่ากลาโหมลงไปถึงพระราชวังท้ายท่าตลาดยอด ลมหอบเอาลูกเพลิงไปตกลงตะแลงแกงไหม้ลามลงไปป่าตองโรงครามฉะไกร3 วันจึงดับ มีบัญชีเรือศาลากุฏิพระวิหารไหม้100,000 กับ 50 เรือน นั่นทำให้พระองค์เนี่ยพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการโปรดเกล้าให้ขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อย่นระยะทางของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่บริเวณซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นปากคลองบางกอกน้อยครับไปจนถึงบริเวณที่ปัจจุบันเป็นปากคลองบางกอกใหญ่ครับ ซึ่งคลองลัดเนี่ยปัจจุบันได้ขยายออกเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนแม่น้ำสายหลักสายเดิมเนี่ยกลายเป็นคลองบางกอกน้อยไปนะครับ พูดง่ายๆก็คือตั้งแต่หัวมุมโรงพยาบาลศิริราชไปจนถึงตรงป้อมวิชัยประสิทธิ์ซึ่งเป็นคลองเนี่ยจริงๆแต่เดิมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคุณผู้ฟังครับแล้วตรงนั้นเป็นผืนแผ่นดินซึ่งสมเด็จพระชัยเนี่ยให้ขุดคลองลัดทำให้เกิดคลองที่เชื่อมบริเวณนั้นต่อกันนะครับแล้วพอมันเป็นทางตรงเนี่ยแม่น้ำไหลแรงครับน้ำทางตรงไหลเชี่ยวกว่าก็เลยเซาะเอาคลองเล็กๆนั่นนะกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลอ้อมเข้าไปตรงนั้นก็เลยกลายเป็นคลองเล็กๆไปซะจนปัจจุบันนี้เรามองเห็นอย่างนั้นนะครับ และบุคคลซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับรัชสมัยของพระองค์ท่าน และก็มีส่วนอยู่ในประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักกันดีก็คือท้าวศรีสุดาจันทร์หรือว่าแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ครับ ความหมายของคำว่าแม่หยัวหรือว่าแม่หยัวเมืองเนี่ยสองคำนี้เมื่อได้ยินเนี่ยหลายคนคงจะนึกถึงท้าวศรีสุดาจันทร์เป็นหลักนะครับผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่หยัวของอยุธยาครับ ทั้งยังคิดว่าฐานะหรือที่มาของชื่อนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับคำว่าหยัวหรือว่ายั่วเป็นดาวยั่วอะไรประมาณนั้นนะครับเนื่องจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่กล่าวถึงพระองค์เนี่ยมีอยู่ในแง่ลบครับไม่ว่าจะเป็นการคบชู้กับขุนวรวงศาธิราชซึ่งต่อมาเนี่ยทำให้เกิดเหตุการณ์กบฏท้าวศรีสุดาจันทร์ขึ้นนะครับ แต่ว่าแท้จริงแล้วคำว่าแม่หยัวหรือว่าแม่หยัวเมืองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับดาวยั่วเลยสักนิดละครับ แล้วคำนี้มีที่มาจากอะไรกันแน่เนี่ยหนังสือท้าวศรีสุดาจันทร์แม่หยัวเมืองใครว่าหล่อนชั่วของอาจารย์สุจิตวงศ์เทศอธิบายที่มาของคำนี้ไว้ว่าอย่างนี้ครับบอกว่าคำว่าหยัวหรือว่ายั่วเนี่ยเป็นภาษาโบราณครับไม่ได้มีความหมายไปในทางดาวยั่วหรือว่าดาวโป๊ตามภาษาปัจจุบันหรอกนะครับเพราะว่าแม่หยัวเมืองเนี่ยอาจจะกร่อนมาจากคำว่าแม่อยู่หัวเมืองครับก็ทำนองเดียวกันกับคำว่าแม่ศรีเมืองของลาวนะครับ หมายถึงสนมเอกคู่บัลลังก์ที่มีราชกุมารครับ ในกฎมนเทียนบานเนี่ยบางตอนยังใช้คำว่าแม่หยัวเจ้าเมืองนะครับ ต่อมาก็กร่อนเสียงเป็นแม่ยั่วเมืองแทนนั่นแหละครับ และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงสันนิษฐานเรื่องนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งครับพระองค์คาดว่าคำว่าแม่หยัวเมืองที่ว่าเนี่ยน่าจะมาจากคำว่าแม่อยู่เมืองครับโดยอธิบายว่าเดิมทีเนี่ยเป็นคำว่าแม่อยู่เมืองมาก่อนนะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงของภาษาใช้คำว่าอยู่หัวเนี่ยเป็นคำสูงส่วนอยู่เมืองเนี่ยเป็นคำรองครับ คำว่าแม่อยู่เมืองก็เหมือนกันครับหากใช้หลักการนี้ก็จะกลายเป็นแม่หยัวเมืองได้ไม่ยากนะครับ ก็ซึ่งแม้ว่าจะไม่เป็นที่แน่ชัดครับว่าแม่หยัวหรือแม่หยัวเมืองเนี่ยมีต้นตอมาจากคำไหนกันแน่ แต่สิ่งที่บอกได้ก็คือไม่เกี่ยวข้องกับคำว่าดาวยั่วหรือดาวโป๊อะไรที่เราเข้าใจในปัจจุบันแน่นอนนะครับ สมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยเสด็จสวรรคตในปลายปี 2089 ครับพระยอดฟ้าก็ครองราชสมบัติสืบต่อโดยมีท้าวศรีสุดาจันทร์ดูแลออกว่าราชการ เรื่องนี้บันทึกในพงศาวดารบอกว่าศักราช 889 ปีกุลนพศกเสด็จสวรรคตมุขมนตรีเชิญพระบรมศพเข้าพระนครศรีอยุธยามีพระราชโอรสสองพระองค์พระโอรสผู้ที่ทรงพระนามชื่อพระยอดฟ้าพระชนได้11พระพรรษาพระโอรสผู้น้องทรงพระนามชื่อพระศรีสินพระชนได้5พรรษา สาเหตุของการสวรรคตของสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยมีความเป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับคือทรงพระประชวรและก็สวรรคตระหว่างทางเสด็จกลับจากศึกเชียงใหม่ครั้งที่2ครับหรือว่ามีความเชื่อว่าทรงถูกวางยาพิษโดยแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ในกรุงศรีอยุธยาครับ ในกรณีแรกในเอกสารชั้นต้นของสยามเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้กล่าวถึงสาเหตุการสวรรคตของสมเด็จพระชัยราชาธิราชครับ อีกทั้งไม่มีฉบับใดเลยครับที่เขียนว่าพระองค์เนี่ยทรงถูกลอบวางยาพิษนะครับ แต่ว่ามีเอกสารอยู่ฉบับหนึ่งที่กล่าวว่าพระองค์ทรงพระประชวรปัจจุบันก็คือพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาครับ คำว่าประชวรปัจจุบันเนี่ยน่าจะเหมือนกับโรคปัจจุบันหรือว่าปัจจุบันโรคครับซึ่งพจนานุกรมแปลไทยของอาจารย์เปลื้องณนครเนี่ยให้ความหมายเอาไว้ว่าโรคร้ายที่เกิดทันทีโดยไม่ทันรู้ตัวครับ ซึ่งเรื่องนี้ข้อมูลจากพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับบันทึกของปินโตนะครับที่เขียนว่าพระองค์ทรงพระประชวรพระอาการหนักในช่วงปลายฝนต้นหนาวทำให้ต้องถอยทัพลงมายังเมืองเตรวนครับ และทรงพักทัพอยู่ที่เมืองนั้นเป็นเวลา 23 วัน กระทั่งพระอาการดีขึ้น ซึ่งคาดว่าพระโรคที่ทำให้พระองค์ทรงต้องพักทัพเพื่อฟื้นฟูพระวรกายเป็นเวลานานถึง 23 วันก็เกือบเดือนเลยนะครับ ไม่น่าจะเป็นพระโรคธรรมดาอย่างแน่นอนครับ และการที่พระองค์เนี่ยเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาหลังจากนั้นเนี่ยความตรากตรำระหว่างการเสด็จประกอบกับพระวรกายซึ่งผ่านการต่อสู้กับพระโรคมาอย่างหนัก ก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่พระโรคเดิมซึ่งเพิ่งทุเลาลงเนี่ยอาจจะกำเริบขึ้นมาใหม่ครับและก็รุนแรงขึ้นจนเป็นเหตุให้เสด็จสวรรคตในเวลาต่อมาไม่นานจากนั้นครับ แต่ว่าเนื่องจากเอกสารชั้นต้นเนี่ยไม่ได้บรรยายพระอาการใดๆเลยครับก็ทำให้ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าพระโรคอะไรที่เป็นสาเหตุแห่งการสวรรคตคราวนั้นครับ ส่วนในกรณีที่2ที่ระบุว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยทรงถูกวางยาพิษโดยแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์หลังจากที่เสด็จกลับมาประทับในกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ยปรากฏอยู่ในบันทึกของปินโตเพียงฉบับเดียวครับ แล้วแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนี่ยลอบวางยาพิษจริงหรือเปล่าหากเราอ้างอิงเอกสารของปินโตซึ่งเป็นโปรตุเกสนะครับก็จะเห็นว่ามีการกล่าวถึงท้าวศรีสุดาจันทร์ลอบปลงพระชนสมเด็จพระชัยราชาธิราชนะครับบอกเอาไว้ว่าพระนางถวายน้ำนมให้พระเจ้าแผ่นดินเสวยซึ่งแสดงฤทธิ์ยาได้ผลเพราะพระเจ้าแผ่นดินได้เสด็จสวรรคตภายใน5วันหลังจากเสวยน้ำนมแล้ว ขณะเดียวกันในเอกสารของวันวลิตชาวฮอลันดาก็กลับบอกว่าพระองค์สิ้นพระชนเนื่องจากสาเหตุตามธรรมชาติครับขณะยกทัพกลับจากไปทำสงครามกับเชียงใหม่ลำพูนครับ ซึ่งเรื่องนี้ยังไงก็ตามเนี่ยเอกสารทั้งสองชิ้นก็มีข้อด้อยอยู่ครับเนื่องจากว่าเป็นหลักฐานที่ฟังจากคนอื่นมาอีกทอดหนึ่งนะครับ แม้ว่าปินโตชาวโปรตุเกสเนี่ยจะอยู่ในช่วงเดียวกับที่สมเด็จพระชัยราชาธิราชนะครับแต่ก็อยู่ในฐานะต่างชาติที่ห่างไกลจากราชสำนักแหละครับ แล้วในเอกสารของไทยอย่างพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตเนี่ย เอกสารเนี่ยถือเป็นหลักฐานที่ได้รับความเชื่อถืออย่างมากนะครับเนื่องจากว่าสอบทานมาแล้วทุกด้าน ในฉบับนี้ปรากฏเรื่องราวหลักฐานเอาไว้ว่าเดือน 4ยกทัพหลวงเสด็จจากเมืองเชียงใหม่มายังพระนครศรีอยุธยาและเดือน 6สมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้านฤพาน จึงสมเด็จพระเจ้ายอดฟ้าพระราชกุมารท่านเสวยราชสมบัติพระนครศรีอยุธยาในปีนั้นแผ่นดินไหว ทำให้เราทราบว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยเสด็จกลับมาถึงพระนครศรีอยุธยากว่า2เดือนนะครับก่อนจะเสด็จสวรรคต ขณะเดียวกันเนี่ยคำให้การชาวกรุงเก่าก็บอกว่าพระเจ้าแผ่นดินสวรรคตตามปกตินะครับ ส่วนด้านพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิมเนี่ยบันทึกว่าเสด็จสวรรคตณมัชฌิมวิถีประเทศ มุขมนตรีเชิญพระบรมศพเข้าพระนครศรีอยุธยา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสวรรคตที่ใดที่หนึ่งนอกอยุธยาตามปกตินั่นเองล่ะครับ และเมื่อเป็นอย่างนี้จึงทำให้ใครหลายคนเนี่ยรวมถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยคาดการว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยน่าจะกลับมาถึงอยุธยาแล้วค่อยประชวรครับก่อนที่จะเสด็จสวรรคต ไม่ได้เกิดจากการที่ท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยลอบฆ่าด้วยยาพิษแต่อย่างใดครับ ทั้งพระองค์ก็ยังเชื่อว่าในตอนนั้นเนี่ยพระนางน่าจะยังไม่ได้ลอบคบชู้กับขุนวรวงศาธิราชอีกด้วยนะครับ รายละเอียดในเรื่องนี้อาจารย์นายแพทย์เอกชัยโควาวิสารัตน์เนี่ยวิเคราะห์บันทึกของปินโตด้วยนะครับบอกเอาไว้อย่างนี้ครับบอกว่า1ก็คือบันทึกของปินโตเนี่ยมีความละเอียดมากครับโดยเฉพาะในเรื่องราวการศึกระหว่างกรุงศรีอยุธยากับเชียงใหม่ในครั้งที่2นะครับซึ่งอาจารย์เอกชัยคิดว่าข้อมูลเกี่ยวกับการศึกครั้งนี้มีความน่าเชื่อถือเพราะว่าปินโตเนี่ยเป็นทหารโปรตุเกสที่ได้เข้าร่วมรบในสงครามครั้งนี้ด้วยตัวเองครับ ข้อที่2เนี่ยอาจารย์เอกชัยบอกว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภายในพระราชสำนักอยุธยาที่ปินโตได้เขียนไว้เนี่ยละเอียดมากครับดูจะผิดปกติวิสัยของคนภายนอกทั่วไปที่ไม่อาจล่วงรู้เรื่องราวภายในพระราชสำนักได้ล่ะครับโดยเฉพาะปินโตเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติยิ่งชวนให้สงสัยว่าเขารับรู้เรื่องราวเหล่านี้โดยละเอียดได้ยังไงนะครับ ซึ่งสันนิษฐานครับว่าแหล่งข่าวของปินโตเนี่ยก็น่าจะมาจากตลาดชุมชนหรือว่าชาวบ้านที่ซุบซิบนินทาเรื่องราวในพระราชสำนักนั่นแหละครับ จึงทำให้ข้อมูลที่ปินโตรับรู้มาเนี่ยมีการแต่งเติมเสริมขึ้นครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของข่าวลือโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์นายแพทย์เอกชัยโควาวิสารัตน์เนี่ยมีข้อสังเกตเกี่ยวกับการต่อเติมเสริมแต่งเรื่องราวในบันทึกของปินโตอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ เรื่องแรกก็คือการตั้งพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของสมเด็จพระชัยราชาธิราชขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ชาติไทยครับที่จะมีการแต่งตั้งพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ในขณะที่พระมหากษัตริย์พระองค์เก่ายังมีพระชนอยู่นะครับ ข้อที่2ที่อาจารย์เอกชัยวิเคราะห์ว่าการโปรดเกล้าให้ว่าที่พระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่เสด็จออกพระบัญชรเพื่อแสดงพระองค์ต่อไพร่ฟ้าประชาชนเป็นประเพณีที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทยเช่นกันครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้าสมัยรัชกาลที่4ในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยราษฎรเนี่ยถูกห้ามไม่ให้มองพระมหากษัตริย์นะครับผู้ละเมิดเนี่ยถูกทหารยิงตาเลยนะครับดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ครับที่พระองค์จะเสด็จออกพระบัญชรดังที่ปินโตบอกไว้นะครับ อีกทั้งประเพณีนี้ก็พบได้ในกลุ่มประเทศทางยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นในอังกฤษที่เราคุ้นๆกันนะครับ และข้อที่ 3 ก็คือการสวมมงกุฎทองคำบนพระเศียรของเจ้านาย โดยให้ทรงถือพระแสงดาบไว้ในพระหัตถ์ขวาเนี่ยแล้วก็ทรงถือเครื่องชั่งในพระหัตถ์ซ้าย อันนี้เป็นขนบธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันในประเทศทางทวีปยุโรปครับ แต่ว่าไม่ปรากฏในประวัติศาสตร์ของประเทศทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งของไทยด้วยนะครับ อันนี้เหมือนปินโตก็จะค่อนข้างมั่วทีเดียว อีกข้อหนึ่งข้อที่ 4 ก็คือ ไม่เคยมีประเพณีที่พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยจะทรงถวายสัตย์สาบานต่อพระผู้เป็นเจ้าครับ เนื่องจากว่าในสมัยนั้นน่ะชาวไทยส่วนใหญ่นับถือพุทธครับ แล้วก็ไม่เคยมีพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ไหนเลย โดยเฉพาะในสมัยอยุธยาเนี่ยที่จะทรงประกาศพระองค์เข้ารีตเป็นคริสต์นะครับ ไม่มีครับ เรื่องนี้ก็เลยดูมั่วๆหน่อยนะครับ อีกข้อหนึ่งข้อที่ 5 ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยจะถวายความเคารพต่อพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาครับ ดังนั้นที่ปินโตเขียนเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ ที่พระภิกษุสงฆ์โดยเฉพาะพระภิกษุที่มีสมณศักดิ์เนี่ยจะทรุดตัวลงที่พระบาทขององค์เจ้าชายที่ยังไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์เลยด้วยซ้ำไปนะครับ ปินโตเขียนถึงเรื่องตอนพระยอดฟ้านะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือสยามในอดีตเนี่ยสตรีเนี่ยไม่มีบทบาทใดๆในพระราชสำนักครับ โดยเฉพาะด้านการเมืองการปกครอง ดังนั้นการที่ปินโตเนี่ยเขียนถึงบทบาทในการเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน แทนพระราชโอรสของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนี่ยจึงน่าสงสัยถึงความถูกต้องของข้อมูลนะครับ เพราะว่าปินโตเขียนอย่างนี้ครับบอกว่า และด้วยเหตุที่พระเจ้าแผ่นดินทรงมีพระชนเพียง9พรรษา พระคลังจำนวน 24 คนของรัฐบาลจึงได้บัญญัติว่า พระราชินีซึ่งเป็นพระมารดาของพระองค์จะเป็นผู้คุ้มครองหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และพระนางจะรับภาระปกครองบรรดาข้าราชการทั้งปวงของพระเจ้าแผ่นดิน ข้อสังเกต 6 ข้อของคุณหมอเอกชัยเนี่ยทำให้บันทึกของปินโตเนี่ยมีน้ำหนักความน่าเชื่อถือน้อยละครับ เพราะว่ามีข้อสงสัยในความถูกต้องอย่างมากละครับ ปินโตเนี่ยเจตนาแต่งเสริมเรื่องราวของเหตุการณ์ที่แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ลอบวางยาพิษสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยก็เพื่อทำให้บันทึกของเขาเนี่ยมีความน่าตื่นเต้นล่ะครับ สนุกและก็น่าสนใจกว่าการเขียนว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชเสด็จสวรรคตระหว่างเสด็จกลับจากศึกเชียงใหม่ครับ ซึ่งอาจจะมีผลให้ผู้คนสนใจอ่านบันทึกฉบับนี้มากขึ้นนะครับ โดยปินโตเนี่ยพยายามใส่ข้อมูลที่สนับสนุนการกระทำของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ก็คือความกลัวว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชจะทรงทราบว่าพระนางมีชู้จากการที่ทรงตั้งครรภ์ได้4 เดือน ในขณะที่พระองค์เสด็จไปศึกเชียงใหม่เป็นเวลา6 เดือนนั่นแหละครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีข้อสังเกตครับเกี่ยวกับสมเด็จพระชัยราชาธิราชว่าถ้าพระองค์สวรรคตในระหว่างทางเสด็จกลับสู่กรุงศรีอยุธยาหลังจากเสร็จศึกเชียงใหม่ ตามที่พงศาวดารไทยทุกฉบับบันทึกไว้นะครับขบวนแห่พระบรมศพเนี่ยต้องใหญ่โตมากทีเดียวครับ อีกทั้งปินโตเนี่ยซึ่งเป็นทหารรับจ้างต่างชาติที่ตามไปรบในคราวนั้นเนี่ยก็ต้องรับรู้ถึงเหตุการณ์นี้เป็นอย่างดีแหละครับ ประกอบกับการรบครั้งนี้กรุงศรีอยุธยาเป็นฝ่ายชนะเชียงใหม่ด้วยนะครับจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องปิดบังศัตรูว่าจอมทัพของอยุธยาสวรรคตครับ จึงคิดว่าไม่น่ามีเหตุผลอันใดที่จะสามารถอธิบายว่าทำไมจึงต้องมีการเขียนหลอกว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชสวรรคตระหว่างทางเสด็จพระราชดำเนินครับหากพระองค์ไม่ได้สวรรคตจริงๆนะครับ และการที่พระราชพงศาวดารต่างๆนี้กล่าวว่าเหตุการณ์แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เป็นชู้กับขุนวรวงศาธิราชเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดภายหลังจากพระเจ้ายอดฟ้าเสวยราชสมบัติแล้วนะครับก็สอดคล้องไปกับการที่แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนี่ยไม่มีเหตุอันใดที่จะต้องลอบวางยาพิษสมเด็จพระชัยราชาธิราชเลยนะครับเนื่องจากอายุครรภ์ยังไม่มากพอที่จะสังเกตเห็นนะครับ ซึ่งก็น่าเชื่อว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชเนี่ยน่าจะทรงพระประชวรและก็สวรรคตในระหว่างทางเสด็จกลับจากศึกเชียงใหม่ครั้งที่2ครับไม่ได้ถูกลอบวางยาพิษโดยแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยทรงพระประชวรมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเป็นเหตุให้พระองค์ต้องประทับฟื้นฟูพระวรกายอยู่ที่เมืองกิเตรวนเป็นเวลาถึง23วันครับจนพระอาการดีขึ้นก็จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงศรีอยุธยานะครับ แต่ในที่สุดพระโรคก็กำเริบขึ้นกระทั่งสวรรคตระหว่างทางก่อนที่จะเสด็จถึงกรุงศรีอยุธยาครับ แต่ก็ด้วยข้อมูลที่ไม่เพียงพอครับทำให้ไม่สามารถสรุปพระโรคที่เป็นเหตุให้พระองค์สวรรคตได้ครับ แต่ว่าข้อโต้แย้งเหตุสวรรคตที่เกิดจากการลอบวางยาพิษโดยแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ก็คือบันทึกถึงรายละเอียดภายในพระราชสำนักอยุธยามากเกินกว่าที่จะสามารถเชื่อได้ว่าทหารรับจ้างอย่างปินโตเนี่ยจะสามารถรับรู้หรือว่ารู้เห็นเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเองนะครับ ดังนั้นเรื่องราวที่อยู่ในบันทึกก็จึงน่ามาจากการรวบรวมคำบอกเล่าของบุคคลต่างๆแล้วก็น่าจะมีรายละเอียดหลายประการที่ไม่ถูกต้องนะครับ แต่กระนั้นการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระชัยราชาธิราชระหว่างทางเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาก็เป็นสิ่งที่ปินโตก็ควรจะต้องรับรู้นะครับแต่ก็อาจจะมีการแต่งเติมเรื่องการลอบวางยาพิษเพื่อเพิ่มความน่าตื่นเต้นลงไปในบันทึกของเขาล่ะครับ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ลอบปลงพระชนม์สมเด็จพระชัยราชาธิราชจริงหรือเปล่าเรื่องนี้ตามพงศาวดารและก็ข้อมูลอย่างที่ผมเล่าให้ฟังมาเนี่ยน่าจะพออธิบายเรื่องราวในยุคสมัยนั้นได้นะครับที่สำคัญคือหลักฐานของปินโตที่ได้บันทึกไว้แม้ว่าเขาจะเป็นชาวโปรตุเกสที่ร่วมทัพกับสมเด็จพระชัยราชาธิราชในคราวไปตีเมืองเชียงใหม่ด้วยกันในครั้งนั้นจริงๆแต่ว่าก็อย่างว่าล่ะครับ ข้อมูลที่ปินโตเล่านั้นหลายเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในสยามมาก่อนอย่างที่ผมได้เล่าไปนะครับนั่นทำให้ข้อมูลที่เหลือทั้งหมดที่ปินโตพยายามจะเล่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็เลยเกิดความไม่น่าเชื่อถือขึ้นจริงๆล่ะครับ แต่ว่าเหตุการณ์จริงเป็นอย่างไร สมเด็จพระชัยราชาธิราชก็ยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาที่ทรงมีคุณูปการต่อชาติบ้านเมืองในยุคสมัยนั้นนะครับ รวมไปถึงแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์หรือว่าท้าวศรีสุดาจันทร์ก็มีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆ รวมไปถึงเป็นผู้ก่อการซึ่งเราเรียกว่ากบฏท้าวศรีสุดาจันทร์ร่วมกับขุนวรวงศาธิราช ซึ่งถูกล้มล้างในรัชสมัยก่อนที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะขึ้นครองราชสมบัติอยุธยาอย่างที่เราได้พบเห็นจากสื่อหลากหลายนั่นแหละครับ บางทีเรื่องจริงก็คล้ายกับนิยาย จนบางครั้งนิยายก็กลับกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาในความรู้สึกได้จริงๆเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้รู้เอาไว้เป็นข้อมูล ส่วนความสนุกสนานในการติดตามชมเรื่องราวประวัติศาสตร์จากสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครหรือซีรีส์ก็ตามเนี่ย ก็ขอให้เป็นความบันเทิงที่ทุกท่านชมกันได้อย่างมีข้อมูลก็แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ